สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาให้ท่าน มีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การ
ถึงเวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มตรง อธิษฐานขอพร ขอโชคลาภจากองค์ท้าวคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธา ปัจจัยของทุกท่านแต่ละบาทแต่ละสตางค์มีค่าเป็น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งโรคโควิด -19 นี้จงหมดไปด้วยขอพรองค์ท้าว
อ๋อนี่ไง น่าจะเป็นหนึ่งในล้านเลยมั้งเนี่ย
อืม
พี่วินัยมาขอองค์ท้าวเวสเหรอครับ
ให้บังเกิดเห็นผล
อ๋อไม่ได้
ขอ
ขอกุศลที่ทุกท่าน
ขอครับผมมาไหว้ท่านเฉย
อ๋อมาไหว้เฉย
ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
ๆครับ ผมมาทีไรผมก็ไหว้ตลอด
ที่วัดบึงบาประภาสวัตคลองสิบในครั้ง
อ๋อแล้วก็เลยไปขอพร มาไหว้
ครับ
นี้
ขอพรนี้ใช่ไหม
ครับ
จงมีพลานามัยแข็ง
ครับ
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่
แรงปราศจากโรคภัยไข้
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่า
เจ็บตลอดทั้งโรคโควิด
ถูก
ถูกแต่มันน่าประหลาดใจตรงไหนเอ่ย
-19 นี้จงหมดไปด้วย
ประหลาดใจตรงที่ว่าเลข
ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ
หน้าเลขหลังตรงกันหมดเลย
และไอ้ไข่วัดบึง
อ๋อได้ใบเดียวกัน
ได้ใบเดียวกัน
บาช่วยคุ้มครองป้องกันพยันอันตราย
ก็คือถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวแล้วก็
สามตัวหน้า
ทั้งหลาย
เลขหน้า
สามตัวหลัง
ทั้งปวง ให้โชค้ดีมีชัยถูกหวยรางวัล
โอ ย นี่ดูแล้วมันหนึ่งในพันนะกว่าจะถูกได้ในใบ
ครับ
ใหญ่ๆตลอด
เดียวกันเนี่ย
ครับ
ปีและตลอดไป
ก็เลยวันนี้กลับมาแก้บน
ทั่วหน้ากันทุก
ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ท่านเทอญ
ครับครับสวัสดีครับ
สาธุ
ถูกยา ผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่
โอ้แล้วเลขนี้ที่ซื้อเนี่ยก็ดันไปตรงกับเลขจุดอีกด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ก็ที่ขอไอ้ไข่องค์แรกไง ก็องค์นี้ใบนี้ผมทำหล่นไงก็พระก็จะหยิบแล้วองค์นี้หล่น
โอ้ อืม
แล้วเขาหยิบอีกใบหนึ่งไป 059ไงผมไม่ได้ใบนี้
อืม ก็เลยไปตรงอีกเลยใช่ไหม
เออ
โอ้ครับครับ
เสริมแผ่บารมีน้อมนำคุณงามความดีให้บังเกิดเป็นผล
พูดได้ป่ะ
ขอกุศลที่ทุกท่านได้มาร่วม
อ๋อ ใบนี้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะใบนี้ค่ะวันที่สองค่ะ
สร้างบุญสร้างกุศล ที่วัดบึงบาประภาสวัตคลองสิบในครั้งนี้
มีผู้หญิง
นี่รางวัลที่สองใครถูกอะครับ
ก็มีผู้หญิงเข้ามานะเขามาแก้บน
ครับ
วันที่สองแต่เขาไม่ยอมเปิดเผยตัวเขาไม่อยากเปิดเผยตัวแต่ว่าเขาชูให้ดูแล้วก็เลยถ่ายเอาไว้จ้ะ
อ๋อ อืม อ๋อ
วัดเราเนี่ยเขามาขอที่วัดบึงบาเนี่ยจ้ะ
อ๋อมาขอไอ้ไข่วัดบึงบาใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แล้วแต่แล้วเขามาถูกเขามาแก้บนแต่ว่าเราเขาไม่ยอมเปิดเผยใช่ไหม
ใช่จ้ะ จ้ะ
อืมแต่
แต่เขาโชว์ลอตเตอรี่ให้ดู
ก็เลยถ่ายไว้ดู
จ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วเขาอยู่ตรงไหนฮะ
เขาอยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยจ้ะ
อืมใกล้ๆวัดนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะใต้วัดเนี่ย
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
มาช่วยวัดหน่อยมาแก้บนตรงไหนเขาไม่มาเขาบอกว่าเขาไม่กล้าไม่เอากลัวกลัวอะไรบอกไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
บอกไม่ต้องกลัว
ผมก็บวชอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
เพราะเวลาได้มาก็คือเราก็จะมาค่ะ
มันก็
ได้อะไรครับพี่
เก้า
เอ้าเก้าอีกแล้ว
เก้า
อีกอันหนึ่ง
94
อ๋อ94นี่ก็จะเป็นงวดถัดไปใช่ไหมพี่
ค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่มาแก้บนไอ้ไข่กับท้าวเวสไอ้ไข่ให้โชคยังไงอะพี่
เออคือล้วงขอโชคจากในไหนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ท่านท้าวเวสก็คือเสี่ยงเซียมซีค่ะ
อ๋ออย่างในไหนี่
ได้ไหค่ะ
ได้92เลยเหรอ
ค่ะ
ตรงๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืมครับพี่แล้วก็ท้าวเวสก็
ท้าวเวสก็5570
อ๋อวันนี้เลยเดินทางมาแก้บน
ค่ะค่ะ
ครับพี่พร้อมจะขอโชคอีกทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ